สายแขนๆครับผมสายซอยจุพี่น้อง10,500ว่าสันนี่พอแล้วว่าครับ อ้วนๆแขนๆครับผม นี่
บ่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 
โอ้โห แมวอ้วนเลยพี่น้อง ราคาเศร้าไปว่าสันเพิ่นว่า โอ้มื้อนี้ฝนตกพี่น้องงัวบ่ใครหลายเด้อครับ ส่วนหลายมันฝนตกครับ คนก็มาบ่ใครปานใดครับผม ส่วนหลายที่มีตั้งแต่ในห้อยครับผม
นี่สองตัวนี่งามๆ
สองตัวงาม โอ้
ตัวละ14,500
ตัวนี้บ่ครับ14,500
เนี่ยตัวนี้ก็แม่นเนี่ยยี่แม่ม่านใกล้ออกแล
ปาดทั่ว
้ว
งัว14,500แม่พี่น้อง มาอ้วนคักอ้วนแน่เสียบัดนี้ ถูกเด้อพี่น้อง มันม่านแล้วบ่พ่อ
ม่านแล้วใกล้สิออกแล้ว
ม่านแล้วไกลสิออกก็เด้อพี่น้อง โอ้เป็นตัวดีเด้อครับ เป็นตัวดีอยู่พี่น้องผู้ใดหาไทยกลางเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ไปเลี้ยงครับผม สนใจติดต่อพ่อแล้วได้เด้อครับ
พอรอดบ่พอรอดบ่
พอรอด
ไอ้ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยพ่อ
ทางนี้ก็ได้คือเก่า
ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
โทรศัพท์บอกโอ้081
081
749
749
6301
6301อยู่บ้านไหนเนาะพ่อ
อยู่บ้านคำปะกังครับ
บ้านคำปากกังเด้อพี่น้อง
มือปราบสายเดียว
ผู้ใดสนใจ
นี่ พอรอดนี่
ตลอดมือป่าสายเดียวสันเพิ่นว่า
พอรอดเมียหลายคน
มือปราบสายเดียววางสิ
นี่ครับ
เมียหลายคนว่า มันยาก
ของถือเรื่องปลารอด
แม่นี่เด้อพ่อ
แม่นี่ก็ราคาเดียวกันครับแม่ม่านก็ออกแล้วลูกดิ้นดุดๆนี่
โอ้แม่นี่ก็ม่านเด้อพี่น้องแม่ม่านเด้อ14พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเราได้เด้อครับผม พ่อเราอยู่บ้านนากังครับคำปะกังว่าซั่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเราได้ครับ บรรยากาศ ตลาดนัดงัวครับผม
เขาขาก็ทำมือ
อันว่าความทุกข์นี่บาท แม่ใหญ่ๆนี่เด้พ่อ เอาอีพ่อบ่ เป็นราคาได้น้อพ่อนี่ โอ้ใหญ่เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงครับผมใหญ่ๆพี่น้อง สูง145บ่ขาดเด้อพี่น้อง ใหญ่ดีท้องพร้อมครับ ราคาได้ก็พอ 32,000พี่น้องโอ้มีแต่เลี้ยงมีตำหนิบ่พอ บ่มีตำหนิเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงครับผม บ่มีตำหนิ งัวเอามาจากตัวบ่
มาตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนี่ล่ะโอ้พี่น้องผู้ใดสนใจติดต่ออีพอเราได้เด้อขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ว่ากันแล้วนะ
กันมาเหรอ
ขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพอ
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
เฮ้ยใครระบบมันจัดไปที่อนาโทรศัพท์ ถ้าสิซื้อมานี่ว่ามันเบิดแบตอีกแล้ว
อันนั้นก็ติดต่อทางช่องเราเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปซื้อดอกครับพี่น้อง32ต่อได้ว่าท่านนี้พอแล้วว่าครับ
ก็ลุกให้ได้อยู่คัน
ครับผม ต่อได้แล้วก็รุดได้อีกอยู่ครับพี่น้องไงเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
ผู้ใดหาอยู่อยากได้ไปเลี้ยงครับผม เป็นตัวดี ตัวนี้ อ้วนๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาอ้วนๆสายแข็งๆครับผมสายซอยจุพี่น้อง 10,500ว่าสันนี่พอแล้วว่าครับ อ้วนๆแข็งๆครับผม นี่ ผู้ใดสนใจมาติดต่อพอเราได้เด้อ ราคานี่ต่อได้เนาะพอเนาะต่อได้เนาะเพราะ
14
ตัวนี้ก็ โอ้แม่นั่ง14พี่น้องปุ้ยถือคักเด้อพี่น้องเด้อ14ว่าสั่น เพิ่นว่าต่อได้อีกบ่พอ ต่อได้อีกเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจ มีตำหนิบ่พอ บ่มีตำหนิเด้อพี่น้อง เครื่องดำดีอยู่ครับผม เป็นตัวดีอยู่ครับสูงประมาณ130เด้อพี่น้อง ขอเบอร์โทรศัพท์ในอยพอ
091
091
691
691
3952
3952
พ่อวี
พอวี่เด้อพี่น้องอยู่บ้านไหนเนาะพอ
อยู่บ้านโนนสมบูรณ์
อยู่บ้านโนนสมบูรณ์
ติดต่อได้
สนใจติดต่อพอแล้วได้เด้อฝากโทรหาเราเด้อครับ เรา มีรถส่งอยู่ดอกครับผมเบาถือใจส่งให้ฟรีว่าสันนี่พอแล้วว่าครับผม โอ้ยฝนตกฝนลงพี่น้อง ช่วงนี้ ชุ่มซ้ำเย็นขนาดครับ บรรยากาศดีขนาด ผู้ใดหางัวไปเลี้ยงมาเบิ่งเอาเด้อฝ่ากมาเบิ่งซ้ำฝนตกครับมันซ้ำมันถือกพี่น้อง
ฝนตกก็ยังถือไหลเนาะฝนตกถือไหล
ฝนตกถือกไรครับ
อะไรกัน
ครับ ตัวนี้ของผู้ใดนี่พอ ราคาไหนน้อยพอ แม่ลูกเท่าไหรครับ แม่ลูก16เด้อพี่น้องโอ้ยงัว16เด้อพี่น้อง แม่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงในจังน้อยได้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาไปเลี้ยงบ่ผิดหวังครับ เป็นงัวไทยกลางพี่น้อง สองตัวของอีพ่อตัวใดมาอีกครับ นี่เด้อลูกเพิ่นเด้ออ้วนๆแข็งๆนี่เด้อพี่น้องใช้ตัวใดพอ โอ้ ตัวนี้เป็นงัวเพิกงัวถึกเด้อ ราคาใดพ่อบักแดงๆนี่ แดงๆราคาใดครับ15เด้อพี่น้อง เป็นตัวดีอยู่ครับผม ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงไปคุ้นครับผม ติดต่อพอแล้วได้เด้อครับ ตัวนี้ได้อพอ ตัวนี้16ตัวนี้16เด้อพี่น้องนี่ ฝนตกค่ำ งัวก็อยากหนาวแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ เป็นตัวดีครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นงัวเนื้องัวขุนครับพี่น้อง ขอเบอร์โทรศัพท์อีพ่อหน่อยครับ ใช่ครับ 092 538 9679 พ่อหยังน้อครับ พ่อหัดเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจติดต่อพ่อเราได้เด้อ โทรมาต่อเราได้ครับผม ตลาดนัด มีทั้งงัวทั้งควาย ยังมาเลยมื้อนี้
ก็บ่ได้ซื้อได้ขายเลยนะ ซื้อมากินกัน
โอ้ย มีแต่ตัวล้วนเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงฟ้าวมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ของถืก มีแต่ตัวถืกๆ พี่น้อง ช่วงนี้เป็นตาซื้อเด้อครับ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงไปหยังบ่ผิดหวังเด้อครับ บ่มีขาดทุนครับ ผมเอาซื้อๆ รถคันซื้อช่วงนี้ครับ มีแต่ตัวอ้วนๆ รา